ขอยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทองของโรงเรียนวัดใหม่ท่าโพ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนวัดใหม่ท่าโพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่สอง หมู่ห้า ตำบลนามะตูม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี บนเนื้อที่ ห้า ไร่ ซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสาม คนค่ะ ซึ่งมีบุคลากรทางการศึกษา และคณะคุณครูจำนวน แปด ท่าน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา บรรยากาศร่มรื่น องค์ประกอบที่หนึ่ง นโยบายของโรงเรียน ทางโรงเรียนวัดใหม่ท่าโพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน และคณะดำเนินงาน นโยบายครอบคลุมประเด็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง การส่งเสริมเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาสุขภาพ สอง การส่งเสริมสิ่งแวดล้อมทางกายภาพและทางสังคมที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพนักเรียน การพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อที่หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ข้อที่สอง รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ข้อที่สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่าย ข้อที่สี่ กินอาหารสุกสะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด ข้อที่ห้า งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ ข้อที่หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อที่เจ็ด ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ข้อที่แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ข้อที่เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ และข้อที่สิบ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ต่อไปเป็นองค์ประกอบที่สองนะคะ การบริหารจัดการในโรงเรียน ทางโรงเรียนวัดใหม่ท่าโพ ได้มีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างเป็นระบบครบทุกขั้นตอนค่ะ มีคณะทำงานรับผิดชอบในแต่ละโครงการส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งประกอบด้วยครู นักเรียน ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุของค์กรในชุมชน มีผู้นำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ แกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ โดยมีการจัดตั้งชุมนุม กลุ่มปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ การส่งเสริมสุขภาพ มีการนิเทศติดตาม โดยระบบของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีสรุปผลการนิเทศ และมีการนำผลการนิเทศไปใช้พัฒนางาน มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้นำหรือแกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ ต่อไปเป็นองค์ประกอบที่สามนะคะ โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ชนเข้ามามีส่วนร่วม กิจกรรมภายในโรงเรียนร่วมกับชุมชน การจัดตลาดนัดโภชนาการท่าโพแฟร์ กรรมรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก การดูแลรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน การจัดอบรมเพศวิถีศึกษาให้กับนักเรียน โรงเรียนร่วมกับชุมชน พัฒนาพื้นที่เพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน บริเวณโรงเรียนเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ องค์ประกอบที่สี่ การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ โรงเรียนมีผลการประเมินมาตรฐานสุขาภิบาล สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ผ่านมาตรฐานสุขาภิบาล สิ่งแวดล้อม สี่สิบเจ็ด ข้อ โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย มาตรการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนวัดใหม่ท่าโพ การบริหารจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มีการมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ สำรวจ ตรวจสอบ ห้องเรียน อาคารเรียน มาตรการและการดำเนินงาน ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ในโรงเรียน องค์ประกอบที่ห้า บริการอนามัยของโรงเรียน มีการตรวจสุขภาพประจำปีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนามะตูม ดำเนินการทดสอบสายตาให้กับนักเรียน การตรวจสุขภาพช่องปากและบริการทันตกรรมให้กับนักเรียน นักเรียนทุกคนแปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้รับวัคซีนป้องกันหัด หัดเยอรมัน คางทูม และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ บาดทะยัก องค์ประกอบที่หกนะคะ สุขศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนจัดทำแบบบันทึกพฤติกรรมสุขศึกษาของนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องเพศศึกษาและทักษะชีวิตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกค่ะ กิจกรรมการเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพ นักเรียนทุกระดับชั้น แปรงฟันหลังอาหารทุกวัน คณะครูตรวจและกำจัดเหาให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น องค์ประกอบที่ เจ็ด โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย นักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีส่วนสูงระดับดีและรูปร่างสมส่วน นักเรียนทุกระดับชั้นออกกำลังกายทุกเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ นักเรียนได้รับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ ตามสัดส่วนธงโภชนาการทุกวัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ขึ้นไป ได้รับยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก หนึ่ง เม็ด หกสิบ มิลลิกรัมต่อสัปดาห์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้ดื่มนมรสจืดทุกวัน มาตรฐานสุขาภิบาล อาหารของโรงอาหาร องค์ประกอบที่ แปด การออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ สถานที่ออกกำลังกายอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ชมรม ชุมนุม กิจกรรมออกกำลังกาย กีฬา นันทนาการในโรงเรียน การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ตามเกณฑ์การทดสอบที่ได้รับการยอมรับปีละหนึ่งครั้ง องค์ประกอบที่ เก้า นะคะ การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูให้คำปรึกษา แนะนำ ชี้แนะแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน การคัดกรองนักเรียนรายบุคคล องค์ประกอบที่ สิบ การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรในโรงเรียน มีการประเมินสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง บุคลากรได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องสุขภาพอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเรื่องสุขภาพ บุคลากรในโรงเรียนร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมหรือแก้ไขปัญหาสุขภาพ